คู่รักมาราธอนครองคู่นาน 20 ปีคิดหย่า แต่สุดท้ายขาดกันไม่ได้เพราะ ครองรักกันมานานกว่า 20 ปีสำหรับคู่รักมาราธอนเป๊กสัญชัยกับธัญญาธัญญาเรศ ผ่านเรื่องราวมามากมายจับได้ว่าสามีมีกิ๊กตีกันจะเลิกกันมาก็หลายรอบ แต่สุดท้ายก็ยังจับมืออยู่ด้วยกัน แถมช่วงนี้ดูคุณสามีจะคลั่งรักหนักมาก ล่าสุดทั้งคู่ได้มานั่งเปิดใจในรายการคุยแซบโชว์ ผ่านมา 20 ปีทำไมนะตอนนี้ยังคลั่งรักอยู่ เป๊ก ที่ว่าเราอยู่กันมาจนรู้นิสัยทุกอย่างกันหมดแล้ว แล้วก็ด้วยลูก ด้วยความสัมพันธ์ของครอบครัวเราทั้งสองฝ่าย เราคงต้องมีเราไปตลอดชีวิตแล้วมั้ง คือสิ่งที่เราทำมาทั้งหลายมันก็มากอยู่นะ พี่เป๊กเขาน่ารักยังไง ธัญญา เป็นคนดูแลเสมอต้นเสมอปลาย ถ้าย้อนไปตอนจีบเขาดูแลยังไงทุกวันนี้ก็ดูแลมากขึ้นเรื่อยๆ ด้วยความที่มันเป็นครอบครัว บางคนเห็นพี่เป๊กผ่านตามสื่อดูมาเฟีย แต่จริงๆคนที่ได้สนิทกับเขาจริงๆจะไม่ได้กลัวเขานะ แต่เกรงใจเพราะดูแลและให้ความจริงใจกับพวกพ้องพี่น้อง ธัญญาเป็นคนที่ให้ความสำคัญงานแต่งงานศพงานวันเกิดแล้วมาสอนเราด้วยต้องไปงานวันเกิด ต้องอยู่ให้จบงานศพต้องไปงานแต่งต้องไปคือเป็นคนใส่ใจคนรอบข้าง แล้วฉายาที่คนบอกว่ามาเฟียมาจากไหน เป๊ก อาจจะเป็นวัยรุ่นแล้วเรามีเรื่องต่อยตีพักพวกเยอะมันก็เลยดูเป็นสไตล์แบบนั้นไป ถึงขั้นมีการโดนยิง ทองหล่ออีกแล้วแล้วก็ออกจากทองหล่อมา มีน้องออกไปก่อนคนหนึ่งแล้วเขาไปมีเรื่องกับมอเตอร์ไซค์บังเอิญที่นั่งรถตู้ตามไปกำลังจะกลับบ้าน เจอเขามีเรื่องลงไปยังไม่มันพูดอะไรมันก็ยิงเลย ยิงโดนตรงไหน เป๊ก ของพี่โดนเข่าสองข้างแล้วโดนหัวแม่เท้า ทั้งหมด3 นัดแล้วคนรถพี่โดน4น้องพี่โดน3พี่ล้มลงไปแล้วเขามาจ่อหัวแต่เขาไม่ได้ยิงนะเขาวิ่งไป พอคบกันแล้วเจอเหตุการณ์ที่มันหนักๆแบบนี้ ธัญญาเป็นอะไรที่เราไม่ชอบเลย เป็นคนไม่ชอบคนมีเรื่องมีราวไม่ชอบคนใจร้อน ทุกอย่างที่เป็นเขาคือเราไม่ชอบเลย แล้วบวกกับที่เราคบกันใหม่ๆเขาทำบริวพาวินเลียน แล้วเขาจะไปเกือบทุกวันเราก็จะกลับก่อนบ้างแล้ววันนั้นเกิดเรื่อง เป๊ก เป็นโรงเบียร์ใหญ่ๆนั่งกินกับเพื่อนๆ อายุตอนนั้น20ปลายๆโรงเบียร์มันก็มืดๆ เราก็มองแทบจะไม่เห็นหันไปโต๊ะข้างๆมันมีวัยรุ่นใส่แว่นดำเอ๊ะ มึงใส่ทำไม กูจะมองไม่เห็นพื้นอยู่แล้วก็เลยเดินไปตบมัน เสร็จแล้วมันไปเอาพวกมา 30-40 คนได้มันก็กะมาเอาเราคืนนั่นแหละ แต่บังเอิญลูกน้องเราที่เป็นคนเสิร์ฟเดินออกมาทั้งหมดก็เป็น100อยู่นะ พี่ก็วิ่งออกไปใส่กันเละเทะมีดอกหนึ่งที่หลบแล้วมันวืดล้มไป แต่ระหว่างล้มมันมีเสียงปืนขึ้นมาคอยอก็คิดว่าพี่โดนยิงเปล่าล้มเอง ใครจะไปรู้ว่าวันดีคืนดีพี่ธัญญาก็กลายร่างได้เหมือนกัน อย่างนี้โอเคอยู่แต่ถ้าเกิดได้ลองสัก 2-3 แก้วจริงเหรอ เป๊กพอเล่าเข้าปากปุ๊บถ้าธัญญาเมาพี่ไม่เมาพี่แยกเลยมีเรื่องหนึ่งบ่อยครั้งมาก แต่งงานกันใหม่ๆนี่จะนอนเอ๊ะเสียงอะไรอยู่ปลายเตียงฉี่ธัญญาฉี่ปลายเตียงเป็นสิบสิบ ครั้งเท่าที่จำได้ตั้งแต่แต่งงานกันมาธัญญาต้องเล่าก่อนมันมีที่มาที่ไปเพราะพี่ละเมอตั้งแต่เด็กชอบฉี่ใส่ถังขยะ ชอบไปฉี่ตรงนั้นตรงนี้ละเมอไงเป็นคนแบบนี้แล้วพอเราสติไม่ค่อยมีเวลาเมาก็ชอบไปฉี่อะไรอย่างนี้ อย่าบอกว่าพี่เป๊กเช็ดเป๊กต้องเป็นพี่เบื้องต้นพี่ก็หิ้วเขามานอนแล้วก็เช็ดฉี่ ธัญญาจะไม่มีใครรู้โหมดนี้สักเท่าไหร่ ด้วยความที่เราภาพสมัยก่อนก็จะเป็นนางเอกเรียบร้อย เราเป็นคนไม่เที่ยวไม่อะไรเลยจนมีอยู่ครั้งหนึ่งอายุ 26 เพื่อนชวนกันไปข้าวสารเห็นเขาดื่ม ไปตอนแรกง่วงนอนดื่มก็ดื่มดื่มเสร็จเมาเมาเสร็จทำไมมันสนุกจังเลยแล้วก็แปลงร่าง หลังจากวันนั้นวีคหนึ่งไปเที่ยวทุกวันเมาทุกวันแล้วกลายเป็นคนละคนไปเลย แต่ว่าพอต้องทำงานก็จะมีความรับผิดชอบโอเคไม่เมา แต่ตอนนี้ไม่แล้วธัญญาลูกค่ะลูกเคยเห็นเราเมาเขาไม่ชอบก็จะโดนโกรธโดนดุอะไรอย่างนี้ นี่ก็จะชอบว่าเหมือนคุมลูกไม่ได้ให้ลูกคุม พี่เป๊กคอยระวังลูก3 ขวบห้ามเล่นกับเพื่อนผู้ชาย เป๊กด้วยความเป็นเรามาก่อนมั้งดูอะไรต่ออะไรมาตั้งแต่เด็กเรื่องผู้หญิง แล้วในโซเชียลก็เห็นอะไรเยอะว่าอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับใครก็ได้มันเยอะแค่ไหน เราเลยชอบจินตนาการไปก่อนเดี๋ยวลูกเราจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่า มันก็เลยทำแบบห้ามเขาทุกอย่างธัญญาเหมือนเขาเริ่มวัยรุ่นจะ14แล้วเขาคิดว่าตัวเองโตแล้วอยากจะทำอะไรด้วยตัวเอง เพื่อนจะนั่งมอเตอร์ไซค์ไปเทอร์มินอลหลังเลิกเรียนเขาจะมีเพื่อนที่นั่งมอเตอร์ไซค์นั่งรถไฟฟ้ากลับ เขารู้สึกว่าทำไมเขาทำแบบนั้นไม่ได้แล้วเขาก็รู้สึกว่านอกคอกเพราะเพื่อนทำได้เขาทำไม่ได้ แล้วเพื่อนนัดกันหลังเลิกเรียนตัวเองไม่ได้ไปเราจะไปส่งไม่เอาไม่เหมือนเพื่อน เป๊กอย่างเราโดนมอเตอร์ไซค์ล้มมาเรารู้ว่ามันเป็นยังไง เราก็คิดจินตนาการว่าลูกต้องอย่างนู้นอย่างนี้คือยอมให้ลูกโกรธดีกว่า มันอาจจะเกิดอะไรขึ้นที่เราต้องเสียใจมากกว่านั้นเขาไม่เข้าใจหรอกแต่ว่าเขาต้องเข้าใจ เพราะเราสั่งให้เขาเข้าใจ ธัญญาลียาจะมีโหมดเหมือนพ่อเขาพูดคำไหนก็คำนั้นบางทีพี่เป๊กเอาไงดีวะบางทีก็กลัวลูกนะ มีโหมดกลัวลูกเป๊กเขาเป็นคนติดลียาโกรธง่ายเหมือนพี่แหละพอเขาโกรธมาก็ต้องง้อกลัวว่าเขาจะคิดอย่างนู้น อย่างนี้เราก็กลัวเรื่องพวกนี้เหมือนกันอยากบอกอะไรกับเขาไหมเพราะความเป็นห่วงและความรักที่เรามีให้กับเขาพี่เคยพูดหวานๆกับลูกบ้างไหม เป๊กพูดตลอดแต่ว่าลียาเป็นคนที่โดนครอบครัวเราทนุถนอมมาตั้งแต่เด็ก เป็นหลานสาวคนเดียวของตระกูลเพราะฉะนั้นเราเลยไม่ปล่อยโอกาสอะไรให้เกิดขึ้นกับเขามากกว่า เขาคงรู้เองในวันหนึ่งแหละเมื่อเขาโตขึ้นมีวุฒิภาวะเขาคงรู้ว่าเพราะอะไร ธัญญาเขารู้ว่าพ่อแม่รักแต่แค่ทำไมไม่เหมือนพ่อแม่คนอื่นเหมือนด้วยความเอาแต่ใจของเขา แล้วก็อยากที่จะโต ที่เป๊กบวชนานมากๆแล้วหลายคนก็พูดกันไปต่างๆนานาบวชจะไม่สึกบ้างแต่จริงๆพี่เป๊กดวงถึงฆาตก็เลยต้องบวชเป๊กพี่เป็นคนบวชทุกๆ5 ปีอยู่แล้วแต่ครั้งที่ผ่านมาทำไมต้องบวชนานๆพอดีเมื่อปีที่ผ่านมามันเป็นปีขานแล้วพี่ก็เกิดปีขานมันชงอย่างรุนแรงแต่บางคนก็ดีนะ บางคนก็ดวงถึงฆาตอะไรแบบนี้ธัญญาเคยมีอะไรแบบนี้เกิดขึ้นตอนอายุ39ทีนึงแล้วก็บวชผ่านมาอันนี้ก็จะเข้า49ก็โดนทักอีก การบวชครั้งนี้เราได้ธรรมะมาใช้ในชีวิตอะไรบ้าง เป๊กการคบคนกับความไม่แน่นอนของคนที่ไม่รู้ว่าวันนี้เรายังนั่งคุยกันแบบนี้ แล้วพรุ่งนี้เราจะเป็นยังไงเลยคิดได้ว่าเราจะทำอะไรเราต้องคิดมากขึ้น เนี่ยถึงได้คลั่งรักเนี่ยก่อนที่จะบวชเกือบจะก้าวขาไปทำธุรกิจอารมณ์สีเทา เป๊กเกือบจะทำอยู่แล้วแต่พอบวชไปสัก 2-3 อาทิตย์คือตอนนั้นเราตัดสินใจอยู่พูดตรงๆนะผลที่เขามาเสนอมันเอื้อหือถึงเราพอมีเงินอยู่แล้วแต่มันก็น่าสนใจวะแต่พอบวชไปแล้วอาทิตย์หนึ่ง หลวงพ่อท่านพูดตอนเทศทุกวันมีอยู่ครั้งหนึ่งท่านเทศเรื่องนี้บอกว่ากรรมมันจะไปตกอยู่กับลูก กับหลานคนที่เขาเล่นพนันเสียไปเล่นบอลเสียไปทำให้เขากลับไปที่บ้านแล้วไม่มีเงินเลี้ยงลูก ต้องฆ่าตัวตายพอเราได้ยินอีกวันโทรบอกธัญญาไม่เอาแล้วนะเรื่องพวกนี้ ธัญญาจริงๆคนชวนพี่เป๊กนานแล้วแต่ว่าพี่เป๊กไม่ยุ่งแต่จะพูดตลอดว่าเงินมันเยอะนะอย่าเลย เดี๋ยวพ่อด่าถ้าพ่อรู้นี่ตายแน่ๆธุรกิจสีเทาเราจะคุยกันตลอดว่าอย่ามันก็มีกิเลสนะหมายถึงว่า ตัวเขาก็มีกิเลสพอพูดมาเรามีกิเลสมันก็เยอะดีนะแต่อย่าเลยเพราะเรานึกถึงผลที่จะตามมา วันนี้พี่ภูมิใจในสามีคนนี้ขนาดไหนธัญญาเราเป็นคู่ที่ไม่เคยพูดจาหวานกันตั้งแต่แรกเพราะครั้งแรกก็ด่าแล้ว เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นคนแบบเฮ้ยไงวะเป็นคนพูดจาห้วนห้วนเพราะฉะนั้นอะไรที่มันหวานหวาน มันเลยไม่มีให้กันเวลาหมดซึ้งซึ้งมันกลายเป็นตลกเป๊กสมัยก่อนเราไม่รู้ด้วยนะเอ๊ะอารมณ์ร่วมกับเรามันจริงหรือเปล่า เพราะเขานักแสดงใช่ไหมเคยเห็นเขารายการหนึ่งในสมัยเขาเด็กๆมานั่งแข่งร้องไห้กันนี่12 วินาทีน้ำตาไหลพอทะเลาะกับเราแล้วนั่งร้องไห้นี่มึงร้องไห้จริงปะเนี่ย ถอดรองเท้าเขวี้ยงหัวพี่เลยคือเราไม่รู้ว่าเขาอารมณ์ไหน ธัญญาพูดตลอดเป็นคนเสมอต้นเสมอปลายในเรื่องของการดูแลทุกอย่าง แล้วเรื่องลูกก็ดูแลอย่างดีที่สุดมันมีช็อตที่เราหนีไปอเมริกา ตอนนั้นคิดนะจะต้องไม่มีเงินใช้แน่เลยต้องไปทำงานที่อเมริกาแน่เลยคนอาจจะบอกก็ใช่สิก็มีเงิน ต่อให้คุณมีเงินแต่ถ้ามันไม่อยู่ในความรับผิดชอบมันก็ไม่มีมันก็เลยทำให้เราเหมือนตัดไม่ขาดสักที ตอนนั้นยังไงก็เลิกจะฟ้องอย่านู้นนั่นนี่ แต่สุดท้ายมันก็ตัดไม่ขาดกลับมาเดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็ตีกันอยู่อย่างนี้ชีวิตนี้ขาดเขาได้ไหมธัญญาขาดไม่ได้เพราะว่ามันดำเนินชีวิตมาครึ่งชีวิตโดยมีเขา แล้วเรามีลูกด้วยกันเพราะฉะนั้นการที่จะขาดคนหนึ่งคนใดไปมันไม่ได้ รักไหมธัญญารักสิแต่ถามว่ารักแค่ไหนมันบอกไม่ได้ มันเป็นความผูกพันเป็นพ่อของลูกต่อจะให้ตีกันยังไงสุดท้ายมันก็ช่างมันเถอะ เป๊กถามว่ารักขนาดไหนคงบอกไม่ได้แม่ของลูกนะคลั่งรักขนาดลงไอจีแบบนั้นไม่เห็นเหรอ หลังจากออกรายการนี้สงสัยไปทำอะไรผิดไม่ได้แล้ว